ญาติโยมถามว่าแล้วแฟนแม่ชีจะอยู่ยังไงนะคะ ตอนแรกแฟนแม่ชีก็ตกใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น กับภรรยาของตัวเอง แม่ชีก็พยายามอธิบายให้เขาฟัง ว่าถึงแม้เรามีเงินเป็นสิบสิบล้าน เราก็ไม่สามารถเอาเงินไปได้ แล้วตอนนี้ฉันก็ไม่สามารถมีชีวิตคู่ได้แล้วนะคะ ไม่สามารถเป็นภรรยาที่ดีให้กับคุณได้แล้ว ตอนนี้ฉันก็ไม่สามารถมีชีวิตคู่ได้แล้วนะคะ ไม่สามารถเป็นภรรยาที่ดีให้กับคุณได้แล้ว หรือว่ามีเพศสัมพันธ์ได้แล้วนะคะแม่ชีก็ตอบตามตรงนะ แล้วก็เขาก็ช็อกค่ะ เขาก็ร้องไห้แล้วก็ตกใจมากที่ได้ยินแบบนี้นะคะ คือแบบจุก คือพูดไม่ออกนะคะ เขาก็ร้องไห้ทำใจอยู่หลายเดือนนะคะ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะคะ ปีนี้ก็เข้าประมาณ ปีที่หกย่างปีที่เจ็ดแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ตัว เราแต่งงานไม่ได้จริงๆ มีชีวิตคู่ไม่ได้จริงๆค่ะโยม คุณโยมถามว่าแม่ชีมีลูกไหม แม่ชีไม่มีลูกกับคุณสามีนะคะ เราแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมา สิบสาม ปีนะคะ เหตุเพราะว่าแม่ชีอธิษฐานจิตมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ไม่มีบุตรนะคะ เพราะว่ามีปัญหากับความรักค่ะโยม อดีตชาติแม่ชีมีบุตร มีฝาแฝดนะคะ คู่หนึ่งเป็นผู้ชาย แล้วก็แฟนไม่ได้เป็นผู้นำ แต่กลับกลายเป็นว่าเราเป็นผู้นำ แล้วสุดท้ายก็ อธิษฐานไว้จนลูกแบบโตหมดแล้วค่ะ แล้วก็แยกย้ายกันทำหน้าที่ของใครของมัน และสุดท้ายแม่ชีก็ออกบวช แม่ชีเสียชีวิตตอนอายุ แปดสิบห้า ค่ะ แล้วก็เป็นนักบวชเหมือนชาตินี้นะคะ อธิษฐานไว้มันแรงมากค่ะ เราทำเหตุไว้แบบไหนก็ได้แบบนั้นคือเรื่องจริงนะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าอธิษฐานนะคะโยม อย่าอธิษฐานอย่าทำเด็ดขาด ญาติโยม กายรูปนาม จิตนี้ไม่สามารถครองเรือนได้ แต่งงานได้ มีคู่ชีวิตได้นะคะ มีแฟน มีแฟนไม่ได้นะคะ ใช้ชีวิตแบบฆราวาสไม่ได้นะคะ เพราะว่ากายกับจิตนี้มันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกนะคะ ตั้งแต่แม่ชีตื่นรู้ รู้เลยว่ากายกับจิตนี้ไม่ใช่ของเรา เราไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้นะคะ ถ้าญาติโยมคนไหนบำเพ็ญเพียรต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วถึงตรงนี้แล้ว หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีประสบการณ์นะคะ ท่านจะพูดให้กับญาติโยมฟังได้นะคะ ลองไปถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของตนเองนะคะ ไม่ต้องเชื่อแม่ชีทั้งหมดก็ได้ค่ะ แม่ชีไม่ได้ขอให้ทุกคนเชื่อนะคะ แต่ให้ทุกคนปฏิบัติต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ และทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่แม่ชีพูดและจะไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น